ก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องกินเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่ หาดบางแสนจังหวัดชลบุรี ที่แรกที่จะมาเที่ยวเลยก็นี่ ศาลเจ้าแม่ สามมุก
ใช่เพราะว่า ให้ลูกค้าถูก
เดี๋ยวเดินเข้าไปไหว้ มาวันนี้ไม่มีคน ร่มเย็นดี ใครจะมาก็สามารถปักหมุดได้เลย ที่ ศาลเจ้าแม่ สามมุก ไหนก็ มีห้องน้ำให้เข้าด้วย ไปตรงนี้ นี่เดินขึ้นไปดูข้างบนว่ามีอะไรให้ไหว้สักการะมั้ง ขึ้นมาชั้นที่สองก็จะ มองเห็น ทะเล ที่บางแสน บอกเลยว่าวิวสวยงาม แล้วก็ที่นี่ เยอะๆก็คือลิง เยอะมาก ทางเข้านี่มีขายกล้วยขายอะไรให้ อาหารลิงได้ ใครที่ กลัวลิงกัดก็พยายามเดินหนีๆมาหน่อย ถามว่ากัดไหมก็ถ้ามัน อารมณ์ไม่ดีมันก็จะกัดแหละ ลิงเยอะมากเลยที่นี่ โรงชั้นบนสุดก็จะเป็น ท่านเจ้าแม่กวนอิม ส่วนใหญ่เขาก็จะไหว้ ว่าวกัน องค์เช็คซีฮ่องเต้ ไม่ว่าจะเป็น ภาษาคำจัง ร่มรื่นอยู่นะที่เนี่ย เย็นดี ถึงแม้ว่าอากาศยังแดดจะร้อนแต่เพียงว่าพอเดินเข้ามาเย็นดี ลิงเยอะอยู่ที่นี่
ไม่อธิษฐาน
ไล่ยุงเนี่ยนะ เนี่ยอธิษฐานสำเร็จ
ถามดิว่าได้รางวัลที่หนึ่งไหมวันนี้ ลองดิ ถือให้ จะได้รางวัลที่หนึ่งไหมวันนี้ ถ้าฟั่มเหมือนกัน ได้ ใช่ปะ
ไม่อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
โอ้โห
จะถูกวันที่หนึ่งว่ะ
ไม่ได้แล้ว
แม่ขาไม่อะไรอ่ะ อันนี้ไม่ได้อ่ะ อย่างเนี้ย
ถูก
ความทั้งคู่ หาที่ปักก่อน
ก็ มาไหว้ขอพรได้ แล้วก็เสี่ยง โชคเสี่ยงเซียมซี ให้ถูกมาลายยุงนะเนี่ย ถูก บริจาคไป40 บาทให้ธูปมากำหนึ่งเลยนะเพราะว่าที่จุดให้ไหว้เยอะอยู่ที่นี่ นี่รวมแล้วประมาณสัก เกือบ10 จุด ใครมาก็สามารถมาขอพรได้เลย
ชีวิตหม่นหมองเหลือเกินไง
ก็ไหว้จบกันไปแล้วสำหรับ ศาลเจ้าแม่ เขาสามมุก ที่นี่ท่านชอบ ว่าว เตรียมอย่างเดียวคือตังมาทำบุญ โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปกินเที่ยวกันต่อ บอกเลยว่าที่นี่ลิงเยอะ
นี่
เอาปะ
นี่
ลิง ลิงเยอะมาก ขับรถต้องระวังลิง ลิง ลิงตีกันบนรถ
กล้วยกระจายแล้ว
ลิงตีกันบนรถ
ผีแล้วพ่อ
นี่เราก็เดินทางมาถึงที่พักของเราแล้ว ที่พักของเราวันนี้ชื่อ โรงแรมนานาชาติบางแสน อยู่ติดกับหาดวอนเลย โอเคเดี๋ยวเดินเข้าไปดู ห้องกันว่าเป็นยังไง
ไป
อยู่ชั้น 4นู่น อันนี้ก็มีลิฟต์ด้วยนะ นี่เราก็เดินมาดูห้อง อันนี้ก็นอนได้2คน โอเค นี่เปิดมาก็เป็นระเบียง โอเคอยู่นะ คืนละ 1,190 บาท อันนี้ก็มีทีวี ตู้ไม่มีอะไร มีน้ำให้1ขวด ตู้เย็น อ๋อ2ขวดอยู่นี่ แล้วก็มีชุดทำน้ำร้อนแก้วน้ำให้ โอเคในราคานี้ 1,100 แต่งตัวเสร็จแล้ว เล่นน้ำได้ บาย เดี๋ยวลงไป ดูสระว่ายน้ำนี่ว่าเป็นยังไง ที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วยนะ ราคาห้อง 1,190 บาท มีสระว่ายน้ำด้วย ริมชายหาดบางแสน นี่เราก็เดินทางมาถึงสระว่ายน้ำแล้ว อยู่ชั้น2 ไปเร็ว มาเร็ว ถึงแล้ว นี่ถึงแล้ว มาเร็ว วันนี้สระว่ายน้ำของเขาก็ ติดชายหาดเลย สามารถมองเห็นชายหาดได้ที่หาดวอน ตรงนี้นะ ที่โรงแรมนานาชาติบางแสน โอเคนี่ก็เล่นน้ำเสร็จแล้ว เดินทางไปเปลี่ยนชุด เพื่อจะไปกิน อาหารเย็นกัน